กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุขุสุขคนจ้ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเฮ็ดพากิน Channel ซึ่งเมื่อนี้สาวน้อยกะ สิมาฉีด วัคซีนจ้ะพี่น้อง สวัสดีนะ
สบายดีพี่น้อง
เนี่ย
สบายดีพี่น้อง
เมื่อนี้เขามาฉีดวัคซีนมากันสี่คนพี่น้องแต่ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้สาวน้อยก็อยู่ บิ๊กซีนะบิ๊กซีพระรามสี่พี่น้อง อยู่บิ๊กซีพระรามสี่จ้ะพี่น้อง ฉีดวัคซีนที่อยู่ ฝั่งโลตัสที่ฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องเนาะ เอ เขามากันสี่คนเอามาสี่คน แล้วต้นนั้นจะเป็นสองสาม ไปไปไป งามเนาะอยู่นี่เย็นดี นั่งปูสาดนอนรับสบายเลย ฮะ
ส่งไลฟ์
โอ้ อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารัก
ออฟฟิศใช่ไหม
ฮะ
ออฟฟิศใช่ไหม
เออ ก็มันขายไม่ได้ ย่างเลาะก่อนพี่น้อง อ่าพี่น้องไป ไปไปกันเลยเนาะเดี๋ยวจะไปฉีดวัคซีนกันพี่น้อง แต่เพิ่นอาจจะบ่ให้ถ่ายดอกเดี๋ยว แล้วเลยสิมาบอกพี่น้องว่าอาการเป็นอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อจ้า จ้า
บ่เหี่ยวบ่เข้าไปเหี่ยวอยู่เฮ็ดหยัง
แล้วไปเฮ็ดงานเหรอ
เดี๋ยวสิไปเข้าอยู่บ้านเฮ็ดหั้นแหละ
อาจจะมายังไง คอยอยากได้
เพราะว่าว่าเจ้ามาฮอดนี่แล้วข้อยก็เลยมา
คอยอยากได้หมู ได้หมู
โม่ใหญ่
อยู่กับฟังเตยแล้วไม่ได้แหวะจะเล่งอยู่เจ๊บอกมาไวมาไม่ไว
คนหลายอยู่เห็นเราแจกเราบ่ายโมงแล้วก็เจ้าแจกแล้ว
เหรอ
เออ คนหลายมือหนึ่งสองสามร้อยคน
ชื่ออะไรเหล็ก
ฮะ
ชื่ออะไรเหล็ก
ยังไม่ได้เจอเลยก็มาพี่
ชื่อตัวละสามบาทพอนะ
มาพี่ก่อน
เนี่ย ชื่อเหล็กเลยนะ
นี่อย่างนี้นี่
เออ อย่าพูดไม่ได้ตบเลย ไม่ได้มาเห็นงานไง
ไปกลับไปเมื่อเห็นงานกันแล้ว
บ๊ายบาย
ไปทำใจเบิ่งนะ
มีทันเหรอ บ่ทันหรอก แฟนมาหาแฟนมาหาจ้ะพี่น้องเมื่อแล้วเมื่อเห็นงาน สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ฉีดวัคซีนแล้วละจ้า ใบนัด วันที่เจ็ด โอ้ย ปิ่น เรายกมาเลย ฉีดแล้วแล้ว ฉีดอีกรอบหนึ่งวันที่เจ็ดจ้า นี่ อีกรอบหนึ่งวันที่เจ็ด เดือนหน้า สิกลับแล้วบัดนี้ โอ้ย บ่ไหวพี่น้องฮ้อน ฮ้อนแห้งเกือบหายใจบ่ออกไหม ฮ้อนหลาย คนหลายโพด ฉีดแล้วแล้วก็บ่ได้มีอาการนี่หยัง แล้วก็บ่ได้เจ็บพี่น้อง ซีโนแวค ฉีดซีโนแวคมันบ่ เห็นบ่ นัดอีกที่วันที่ เจ็ดเดือนหน้า ยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยพี่น้อง หิวข้าวแล้วบัดนี้ ตอนแรกกันย่านย่านพี่น้องเลย สิไปฉีดวัคซีนย่าน ย่านเจ็บ เคยฉีดอันกันบาดทะยักอะมันเจ็บไหมพี่น้อง แต่ว่าฉีด กันโควิดแล้ววะ บ่ได้เจ็บซื่อๆอยู่ ตอนมาเนี่ย ย่านแห้งพี่น้อง หัวใจเต้นตุ๊บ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 แบบเต้นอย่างแห้งอ่ะ โอ้ยฮ้อนหลายตอนนี้ก็นั่งอยู่ แล้วแหละเดี๋ยวสิกลับ เดี๋ยวจะให้ให้พี่น้องเบิ่ง หย่อม นั่งอยู่สวนหย่อมพี่น้อง มาฉีดอยู่ พระรามสี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บิ๊กเป็นบิ๊กซี่ บิ๊กซี่พระรามสี่ บอล ไหนบอกพี่น้องฝั่งนั้นจะเป็นบิ๊กซี่เนาะพี่น้องเนาะบิ๊กซี่พระรามสี่ แต่ ฝั่งนี้ที่เป็นโลตัสพี่น้องนี่ โลตัส แต่มาฉีดฝั่งโลตัสเนาะพี่น้อง สิได้กลับแล้วเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ้าพี่น้องฝากกดติดตามช่อง สาวหน่อยนะเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหน่อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ
กลับแล้วจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เล่าภาษาลาวก็ได้ด้วยน้อง
แล้วเลยได้จ้าวันที่เจ็ดกลับมาใหม่
เจ็บบ่
บ่เจ็บ
ดีๆไม่ต้องต่อแหล
บ่เจ็บ
บ่เจ็บเลย
บ่มีความรู้สึกเลย
โอ้ดาด ดาดแห้งมีความรู้สึกพี่น้อง
บ่มีความรู้สึกว่าเจ็บหมดกัดก็ยังบ่รู้สึก
มาทางนี้ไปเถอะ เห็นไหมพี่น้อง มากันสี่คนสี่เอ้ยน้องไง ไอ้มาสี่คน สี่คน
โอ้ย
เอาไปสิเด้อไปทางนี้ ไปสิเด้อ
เห็นใจนะมอนและสนใจไอ้แน่ ให้น้องไปบอกอีพ่อ
เพื่อ
ให้น้องไปบอก บอกพ่อบอกแม่แม่ไอ้มา
นี่จ้าพี่น้องโลตัสจ้าโลตัส
ยกสั่น
อันนี้ยังนี่ โลตัสโลตัส ฮะ เออนี่ลำพรไหนๆนะ
ลำพูนใจจัก
<laughs> ลำพูนชัยยะลินเหรอ
มองยังชื่อมันขาดอะไร ชื่ออะไรวะ ของชอบชื่อกันไม่ไม่ใช่คุณลีนะ
ฉัน
คุณโนนอะไรไม่รู้อ่ะ
บ้าคุณลีน่า เออใช่
เอายังจำชื่อฉันเหมือนกัน ชื่องวดเหรอ ซื้อก่อนนะนะคะ
โลตัสจ้าพี่น้องโลตัส อ๋อออกนี่ตัว เมื่อกี้กู เดี๋ยวมือเห็นแต่โต๊ะ โต๊ะว่างเปล่า อ้าว ทำไมไม่บอกอ่ะ ฮะเด็กน้อยสองโตนี่
แดดพี่น้องเอ้ย แดดแห้ง แดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อน บิ๊กซีจ้ะ ช่องสามพ่อพี่น้อง อยู่พุ่นกับตลาดคลองเตย โลตัสจ้า โอ้ยเมฆงามเลยพี่น้อง โอ้ยฮ้อนเด้ ฮ้อนบ่ ฮ้อน